สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 10 กับพี่หนุ่งหนิงแล้วนะคะ วันนี้พี่หนุ่งหนิงจะพาน้องๆทุกคนมาทำผีเสื้อจากแกนกระดาษทิชชู่เหลือใช้จากในห้องนะคะ มันจะเป็นอย่างไรไปชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ